อ่ะสวัสดีครับน้องๆกลับมาแล้วใช่ไหมหลังจากที่ไปดูในเรื่องของกลุ่มไลน์แล้วเป็นไงน่าสนใจใช่ไหมโอเคนะน้องอาจจะสงสัยว่าแล้วไอ้พวกรหัสอะไรเงี้ยมันคืออะไรไงจากที่ดูกลุ่มไลน์นะครับอ่ะรหัสจะเป็นอย่างนี้ครับอ่ะเดี๋ยวพี่เลื่อนให้ดู อันนี้หมายความว่าน้องที่เข้าสมัครโครงการแล้วเนี่ยจะมี Google Form ให้กรอกนะครับเวลาน้องที่กรอกแล้วเนี่ยก็จะมีรหัสด้านหลังเป็นรหัสนะโอเค ว่ารหัสเนี่ยพี่ก็จะบอกว่าน้องอยู่รหัสอะไรแล้วน้องอยู่ห้องอะไร อย่างเงี้ยห้อง M1 ห้อง M2 อะไรประมาณนี้นะครับเวลาส่งการบ้านเนี่ยน้องก็ส่งว่าสัปดาห์ที่เท่าไหร่ส่งของสัปดาห์ที่เท่าไหร่บอกชื่อเล่น บอกรหัสครับ แล้วก็ บอกห้องนะโอเคคำถามคือแล้วไอการบอกห้องส่งงานครบเนี่ยมีผลไหมตอบเลยว่ามีครับ เดี๋ยวมันจะมีผลในเรื่องของการออกเกียรติบัตรหมายความว่าถ้าน้องเรียนจบโครงการนะคือ9สัปดาห์พี่จะให้แจกเกียรติบัตรให้น้องด้วยนะครับ ประมาณนั้นโอเคนะอ่ะอันนี้คือจะเป็นน้องที่แบบว่า เรียนนะครับในของโครงการที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะก็คือจะมีน้องสมัครขึ้นมาเรื่อยๆโอเคนะครับน้องสามารถสมัครขึ้นมาได้สมัครเข้ามาได้เรื่อยๆคำถามคือถ้าสมมติว่าโครงการเนี่ยมันไปแล้ว อย่างเช่น พี่บอกว่าหนึ่งโครงการเนี่ยก็คือจะรอบนึงจะมีทั้งหมด9สัปดาห์ใช่ไหม9 week 9 week สมมติว่าน้องสนใจแต่ว่าน้องไปสมัครตอนที่มันเป็นสัปดาห์ที่5ยกตัวอย่างนะ ก็คือเพื่อนอ่ะเรียนไปถึงสัปดาห์ที่5แล้ว โอเคหมายความว่าไงหมายความว่าเวลาเปิดรับสมัครครับพี่จะเปิดช่วงหนึ่งก่อนนะแล้วก็คือจะเริ่มเรียนสัปดาห์ที่1ไปสัปดาห์ที่2ไปสัปดาห์ที่3ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ9สัปดาห์ถูกไหมโอเคนะสมมติว่าน้องอ่ะเพิ่งรู้ข่าวเนี่ยเพิ่งรู้ข่าวว่ามีโครงการเนี้ยเอาน้องเห็นเพิ่งรู้ข่าวสัปดาห์ที่4แต่ว่าน้องไปสมัครจริงๆไปสมัครตอนสัปดาห์ที่5คำถามคือสมัครได้ไหมคำตอบคือสมัครได้ครับ วิธีการเรียนสมมติถ้าน้องเข้ามาในสัปดาห์ที่ไม่ใช่สัปดาห์ที่1อ่ะเป็นสัปดาห์ที่อยู่ช่วงระหว่าง1ถึง9ครับวิธีการเรียนก็คือเรียนอย่างนี้ สมมติน้องสมัครสัปดาห์ที่5ใช่ป่ะ น้องก็คือเรียนของสัปดาห์ที่5ตามเพื่อนไปครับ โอเคนะแล้วก็ไล่สัปดาห์ที่6สัปดาห์ที่7สัปดาห์ที่8สัปดาห์ที่9โอเคนะครับคำถามคือเอาพี่ครับแล้วก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนหน้านั้นเราจะวนกลับมาใหม่ครับพอน้องเรียนถึงสัปดาห์ที่9แล้วน้องก็จะวนกลับมาที่สัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4เพื่อเก็บที่เหลือ4อันที่เหลือดังนั้นโครงการเราก็เลยสมัครได้เรื่อยๆครับน้องที่เข้ามาช่วงไหนก็คือสามารถสมัครได้เรื่อยสมมติน้องเข้ามาที่สัปดาห์ที่9แล้วอย่างเงี้ย โครงการที่9ใช่ไหมสัปดาห์ที่9น้องก็คือเรียนสัปดาห์ที่9ครับแล้วก็วนกลับมาใหม่1 2 3ก็คือเอาง่ายคือวนยังไงก็คือวนลูปไปมันจะได้เรียนครบทั้งหมด9สัปดาห์อยู่ดีนะครับดังนั้นก็คือสมัครได้เรื่อยๆโอเคนะน้องที่เข้ามาใหม่ก็ไม่ต้องตกใจนะโอเคนะมันจะมีโพสต์ลิงก์เรียนอยู่ในกลุ่มเฟซนะโอเคป่ะหรือว่าถ้าน้องสนใจก็คือมันจะมีตัวนี้ เป็นตัว e-book ครับใช่ e-book ก็คือสำหรับน้องที่สมัคร150แหละมันจะได้ e-book ก็คือรวมลิงก์คอร์สเรียนทั้งหมดเลยก็คือจะช่วยให้น้องสะดวกสบายมากขึ้นอ่ะสมมติว่าเรียนก็คือไม่ต้องแบบว่าไปเลื่อนหาคอร์สเรียนนานนะครับก็คือเรียนใน e-book ได้เลยประมาณนั้นโอเคนะคำถามคือแล้ว e-book มันคืออะไรน้องๆก็ถามกันเยอะ e-book มีคอร์สเรียนอะไรบ้างอ่ะลักษณะของ e-book จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับมันจะเป็น PDF นะ PDF ไฟล์ใน PDF ไฟล์เนี่ยจะมีลิงก์ทั้งหมดเลยของโครงการนะครับซึ่งพี่จะให้ทั้งหมด15คอร์ส นี่เลยก็คือเป็นลิงก์ทั้งหมด15คอร์สตัวนี้เลยแล้วก็แถมความถนัดแพทย์ให้ด้วย แถมความถนัดแพทย์ให้ด้วยอยู่ในอีบุ๊กตัวนี้นะครับประมาณนั้นก็คือทั้งหมดเนี่ยก็คือนั่นแหละ150 บาท ประมาณนั้นโอเคถ้าน้องที่สนใจก็คือถ้าเรียนฟรีแล้วสนใจอยากจะอัปเกรดเป็นตัวอีบุ๊กก็สั่งได้นะครับประมาณนั้นโอเคนะหรือว่าอยากจะลองเรียนฟรีก่อนก็ได้ประมาณนี้อ่ะลักษณะของคอร์สนี้น้องสังเกตดูว่ามันจะเป็นคอร์สที่แบบว่า สามารถเรียนได้ด้วยตัวเองถูกไหมครับโอเคนะแต่ว่าการเรียนเข้ากับโครงการอ่ะมันจะมีแรงกระตุ้นมากกว่าไงเพราะว่ามันมีเพื่อนร่วมเรียนกันไปด้วยนะครับโอเคนะอ่ะ แต่ละคอร์สเนี่ยจะเป็นคอร์สที่พี่คัดออกมาแล้วเป็นเนื้อหาที่โวยวายเด็กโวยวายว่ามันยากวันนี้เช่นอะไรสารสัมพันธ์อะไรพวกเนี้ยเยอะแยะมีทั้งหมดพวกนี้ครับน้องก็จะได้เรียนก็คือน้องจะทำให้น้องเก่งขึ้นได้ค่อนข้างเยอะนะอ่ะโดยรวมอีบุ๊กจะประมาณนี้นะ โอเคนะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวพี่จะให้ดูรีวิวแล้วกัน น้องๆที่เคยเรียน อ่ะอันนี้เป็นของโครงการครั้งที่2นะ เพราะว่าโครงการครั้งที่3ตอนนี้ยังน้องยังเรียนอยู่คือยังไม่จบโครงการเพราะว่าพอเวลาจบโครงการปุ๊บพี่ก็จะขอคำแนะนำจากน้องๆแหละคือรีวิวอ่ะอันนี้คือจะเป็นรีวิวของน้องๆเห็นปะเพียบเลยของโครงการครั้งที่2นะครับ ก็น้องๆก็สามารถกดพอแล้วก็อ่านได้นะประมาณนั้นโอเคนะอ่ะอันนี้คือเป็นรีวิว ต่อมานะครับก็คือเกียรติบัตรเนี่ยจะได้รับยังไงครับสำหรับน้องๆที่แบบว่าเรียนจบโครงการแล้วอยากได้เกียรติบัตรนะครับพี่ก็จะมีเกียรติบัตรให้น้องๆนะโอเคพี่ก็จะทำเกียรติบัตรให้ประมาณนี้โอเคนะครับอันนี้พี่ คัดเฉพาะแบบน้องๆบางส่วนนะเพราะว่าจริงๆอ่ะน้องอ่ะในโครงการจะมีเยอะมากเลยครับอันนี้จะเป็นของโครงการครั้งที่2นะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยก็คือเรียนจบโครงการแล้วก็เลยสามารถเขียนความประทับใจของพี่ให้ได้อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นน้องแต่ละคนที่เขียนความประทับใจให้พี่นะครับหลังจากที่เรียนจบ9สัปดาห์แล้วรู้สึกอะไรยังไงบ้างโอเคนะน้องๆก็สามารถพอสแล้วก็อ่านได้นะครับแต่ว่าพี่จะไปไวนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับอ่ะก็ประมาณนี้อ่ะก็คือน้องๆก็สามารถอ่านได้นะหลังจากนั้นก็คือมันเป็นรีวิวที่แบบว่าประสบการณ์จริงๆนะครับที่แบบน้องๆเนี่ยได้ผ่านการเรียน น้องๆที่เรียนผ่านโครงการของพี่มาแล้วนะ9สัปดาห์รู้สึกยังไงบ้างน้องๆที่แบบว่ายังไม่เคยเข้าโครงการก็ลองสามารถอ่านดูได้นะครับเพื่อเป็นการประกอบในการตัดสินใจว่าจะเข้าโครงการไหมโอเคนะซึ่งแน่นอนว่าน้องทั้งหมดเหล่านี้ก็คือเรียนจบโครงการของพี่ทั้ง9สัปดาห์นะครับก็คือจะได้เกียรติบัตรประมาณนี้นะ เนี่ยเป็นเกียรติบัตรที่ได้แต่น้องๆนะครับซึ่งเกียรติบัตรก็คือพี่ก็จะแบบว่า เป็นการอวยพรให้แบบว่าน้องๆแบบว่าสอบติดด้วยนะประมาณนั้นก็คือเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับ อะไรอ่ะเป็นกำลังใจนะครับช่วยให้น้องสามารถอ่านหนังสือได้ประมาณนี้จริงๆมีเยอะมากเลยนะเพราะว่าน้องที่ได้เกียรติบัตรนะครับก็คือหลักการได้เกียรติบัตรก็ง่ายๆก็คือน้องเขาก็ส่งงานครบครับประมาณนั้นหรือไม่ก็ ตั้งใจเรียนของพี่อ่ะประมาณนั้นก็คือจริงๆอ่ะคือจบโครงการยังไงก็คือได้เกียรติบัตรอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นอ่ะโดยที่สามารถดูได้นะที่จริงๆอ่ะเยอะมากเลยแต่ว่าพี่ไม่สามารถเอามาให้ดูทั้งหมดได้นะครับเพราะว่า เนี่ยดูดิน้องสมัครกันเท่าเนี้ย คือเยอะมากประมาณนั้น เพราะนั้นก็คือน้องก็คือที่ส่งการบ้านครบนะครับ ก็คือจะได้เกียรติบัตรแน่ๆอยู่แล้ว ประมาณนี้โอเค อันนี้คือบรรดาน้องทั้งหมดนะโอเค พี่ก็เลยคัดมาได้แค่บางส่วนเท่านั้นเองโอเคสำหรับน้องๆที่แบบว่าสนใจจะเข้าโครงการครับ เดี๋ยวพี่จะบอกวิธีการสมัครให้นะง่ายๆเลยโอเคนะอ่ะเดี๋ยวไปดูการสมัครกัน ต่อนะครับน้องๆสำหรับน้องๆที่ต้องการจะสมัครเข้าโครงการใช่ไหมพี่อยากจะทิ้งLine ID ให้น้องอยู่ใต้คลิปนะครับโอเคนะเวลาน้องกดเข้า Line ID เนี่ยมันจะเป็นหน้าอย่างนี้หน้าที่พี่เห็นน้องจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือน้องๆที่กดเข้า Line ID มาขอสมัครเข้าโครงการนะครับก็คือจะ เยอะเอาง่ายคือค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นสมมติว่าเวลาน้องกดเข้ามาแล้วจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างน้องคนนี้แล้วกันโอเคเนี่ยอย่างเช่นน้องสนใจโครงการนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะทักมาแล้วก็บอกว่าสนใจคอร์สนี้หรือว่าน้องก็ทักมาบอกว่าสนใจเข้าโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชนะครับพี่ก็จะบอกว่าโอเคครับแล้วก็พี่ก็จะทิ้งลิงก์ตัวนี้ให้น้องเห็นลิงก์ตัวนี้ป่ะ เนี่ยลิงก์ตัวนี้ ซึ่งเวลาลิงก์เนี่ยครับก็คือเดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ให้น้องเนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่กดลิงก์เข้าไปลิงก์เนี่ยมันจะเป็นใบกรอกสมัครครับอย่างเช่นเนี่ยโครงการครั้งที่ ปั้นน้องเป็นหมอเภสัชนะครับก็คือจะเป็นโครงการนี้แล้วก็จะ อธิบายรายละเอียดต่างๆง่ายๆเนาะก็คือแค่กรอกตามปกติแหละครับโอเคนะก็คือมีชื่อเล่นโอเคนะแล้วก็ระดับชั้นนะครับซึ่งน้องที่ซิ่วก็เขาสามารถสมัครได้เหมือนกันนะโอเคนะ แล้วก็ชื่อโรงเรียนรหัสที่ได้จากในกลุ่มรหัสที่ได้จากในกลุ่มเนี่ยจริงๆจะต้องเข้ากลุ่มเฟซนะครับ ซึ่งกลุ่มเฟซเนี่ยเดี๋ยวพี่ค่อยให้ลิงก์เข้ากลุ่มเฟซละกันโอเคนะแต่ถ้าน้องยังไม่มีรหัสพี่จะให้เป็นรหัสชั่วคราวก่อน รหัสชั่วคราวเนี่ยจะเป็นตัว A นะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว A เล็กโอเคนะแล้วก็อยากเข้าคณะอะไรแล้วก็เลือกวิชาที่อ่อนครับโอเคนะก็คือเลือกได้หลายวิชาเลยพี่จะได้ดูว่าเราอ่อนวิชาอะไรจะได้แบบว่าช่วยน้องให้ตรงจุดนะครับว่าแก้ไขวิชาที่อ่อนแล้วพี่จะถามความขยันของน้องครับว่า ระดับในการอ่านหนังสือ1วันเนี่ยอ่านประมาณกี่ชั่วโมงนะครับก็เลือกได้มีน้องเลือกทั้ง ครบทั้ง10อันแล้วนะคือแม่งมีน้องอ่าน10ชั่วโมงด้วยจริงๆโอ้โหน้องขยันมากแต่ส่วนใหญ่น้องจะอ่านที่อยู่ประมาณที่ 4-5 ชั่วโมงนะครับอันนี้คือน้องที่เข้าโครงการของพี่จริงๆนะประมาณนั้นก็ถืออ่านเยอะนะปกติอะธรรมชาติของน้องจะอ่านประมาณ 2-3 ชั่วโมงแต่ว่าน้องที่เข้าอยากเข้าตรงนี้ก็คืออ่านหนังสือได้เยอะนะครับแล้วพี่ก็จะถามว่าเคยเข้าร่วมโครงการนี้มาก่อนไหมนะเป็นหัวข้อที่8นะโอเคถ้าเคยเข้าก็เลือกครับ เคยเข้าก็เลือกว่าเคยเข้าแต่ถ้าไม่เคยเข้าคือครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็คือเลือกเลยแล้วก็สมัครเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด2แบบนะพี่บอกไปแล้วนะจะมีแบบฟรีกับแบบ150นะครับแบบ150เนี่ยก็คือจะได้ตัว e-book นั่นเองนะก็คือน้องก็สามารถเลือกได้เลยนะแล้วหลังจากนั้นพี่ก็จะขอ Line ID หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับเพื่อที่แบบว่าจะได้ติดต่อน้องกลับไปได้ประมาณนั้นนะโอเคแล้วมันก็จะมีพวก ต่างๆครับอย่างเช่นคอร์สอื่นๆเสริมขึ้นมาสำหรับที่แบบว่าน้องบอกว่าสนใจจะสมัครคอร์สอื่นนะมันก็จะมีเป็นแบบโปรโมชั่นลดราคาอะไรประมาณนี้ใช่แต่ถ้าเราว่าน้องยังไม่สนใจคอร์สพวกนี้ก็คือข้ามเลยครับแล้วก็ ไปที่ข้อ12เลยก็คือสมัครเสร็จแล้วก็คือกดส่งแล้วก็คือมันก็จะทักมาบอกพี่เลยครับว่าสมัครแล้วนะประมาณนั้นพี่ก็จะส่งลิงก์ไอ้ตัวนี้ให้น้องครับเป็นลิงก์ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เนี่ยคุณได้รับเข้าร่วมโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชอะไรเงี้ยครับก็คือตัวนี้ ก็น้องสามารถกดเข้าลิงก์ได้นะอันนี้คือจะเป็นลิงก์กลุ่มนะครับมันจะมีลิงก์กลุ่มน้องจะได้ลิงก์กลุ่มแล้วก็ลิงก์เข้าไลน์เห็นตัวบนไหมลิงก์เข้ากลุ่มอันนั้นคือเป็นลิงก์เฟซนะครับตัวบนส่วนตัวล่างเนี่ยจะเป็นลิงก์เข้ากลุ่มไลน์โอเคนะพอเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีการประกาศชื่อครับประมาณนั้นว่ารายชื่อของน้องอยู่ห้องเรียนไหนนะประมาณนั้นแล้วหลังจากนั้นก็คือจะเริ่มเรียนได้เลยครับโอเคนะประมาณนี้โอเคหวังว่าน้องๆคงจะเข้าใจนะก็คือเนี่ยมีน้องแบบสนใจเยอะมากประมาณนี้ สนใจก็คือสามารถสมัครได้เลยโอเคจบโครงการ9สัปดาห์แล้วยังไงต่อเดี๋ยวพี่จะมีอธิบายต่อไปนะครับมันจะมีโครงการที่ต่อจากโครงการจบ9สัปดาห์ครับก็คือมันจะเป็นโครงการที่แบบว่าเน้นทำโจทย์ประมาณนั้นโอเคนะ ตอนนี้ก็คือเอาโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชก่อนนะครับประมาณนั้นมันจะเปิดขึ้นเรื่อยๆนะโอเคสำหรับน้องที่สนใจก็คือสามารถ สมัครได้เอาง่ายๆคือมันสมัครได้เรื่อยๆแหละโอเคหวังว่าคงจะโครงการนี้คงจะช่วยน้องๆได้มากขึ้นนะครับโอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับโอเคโชคดีนะน้องๆทุกคน